สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับผมนะครับอีสานบ้านจานซิตี้มื้อนี้นะครับ มีโอกาสมาซิดเบ็ดครับ ลงป่าครับ เปิดบ่อนะครับบ้านโน้นสูง ตำบลคูอำเภอคูเมืองครับตำบลบ้านแพอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ครับ มาซอยกันนะครับ มื้อนี้เพิ่นลงป่ามือแรกครับ บัตร ลงเบ็ดดิ บัตรราคา20 บาทครับมาครับ นี่ปลาทุกชนิดครับ มีทุกชนิดครับปลาธรรมชาติบ่ได้ ลงมาหลายปีแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งครับ โอ้นี่ครับ อาจารย์ปลาครับปู แกกาแล้วครับผมนี่
ครับเบิ้งเสือบ้านจานซิตี้ครับ
ปลาโหนง โหนงซาเล้ง เสื้ออีสานบ้านจานซิตี้นะครับนี่ใส่เสื้อตัวนี้แล้วหมานครับ
หมานครับหาบกลับบ้านครับ
ของคุณนะครับ
พอเปียกครับ
ไกลๆคุณครับ
พอเปียกครับ
ท่านผอ.เปียกครับ
ไปลอยกินตะมูลครับ
ผอ.เปียก ปลามูลนี่ได้เยอะครับผม
โอ้ยไปเอาแตะปานหมอเปรียกเนาะ
เจ้าตำรับปลามูลมันนะเพื่อนบ่า มันครับกำลังลงสีลงเยอะครับเท่มากครับ แก้วแก้ว อันนี้อีกคนครับผมนี่ครับเซียนโจครับ เซียนโจพุทธไทยสงฆ์ นี่ <laughs> กำลังตั้งสายนะครับ กำลังตั้งทุน อุปกรณ์พร้อมครับทุกอย่างพร้อมหมด บ่พร้อมตะป่า <laughs> เอาไกลๆครับยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย นี่สองตัวใช่ไหมครับวันนี้ <laughs>
ครับ
เอาดีครับนี่ครับ เซียนใหญ่แห่งลุ่มน้ำมูลนะครับสังนุดครับสังนุด นี่ครับ
เซียนตกปลาพอกำกาครับ
สนใจเหยื่อสนใจอหยังก็ติดต่อเพื่อนหน่อยครับ เหยื่อปลาครับ
เซียนตกปลาพอกำกาได้บ่ได้เขาว่ากันอีกเทีนึงครับ
นี่นะครับรับ ถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปนักเรียนด้วย เอาเลยครับ
มื้อนี้คาดว่าสิได้อยู่ประมาณจัก3ตัวนี่นะครับ คือสิบ่เกินนั่น เพราะว่าตกปลาประมาณน้ำเพิ่น
<laughs>
<laughs> อาจารย์โจ้แล้วเอา5ตัวผมจะเอา3ก็พอครับ
เป็น
ขอแค่3ตัวกลับบ้านเลย
ครับ เป็นสภาพของบ่อครับเป็นสภาพบ่อย่างกว้างครับ คนก็กำลังเริ่มมา
แย่สนามได้ว่ามันขึ้นลอยบนก้นเสย
เอาเดี๋ยวโอ้นี่อีกเสียนหนึ่งมาได้อะ
ไปอย่าง เพียน
ได้เราตีได้หรือยัง
ท็อป
เสียนท็อปเนี่ยโอ
เพียนท็อป้บ้านเบาไม้แตก
นี่ครับ เสียนท็อปหมายแตกตัวเนี่ยมาได้อะ
ท็อปไม้แตก
เรือซุ่ม เอามัน
<laughs>
อันนี้อีกเซียนคนหนึ่งครับนี่เซียนขุดครับสมาชิกเหมือนกันแล้วครับผม
ครับ
นี่ครับ ไปตกปลามูลน้ำกันหมานหมานครับไปข้าวเดียวได้บักหลาย
ฟุกครับ
มือนี้เพิ่นจะมาเอาปลาใหญ่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์
มื้อนี้เราอาจจะฟุบ
โอ้หมายสวยครับหมายสวย สภาพหมายผู้ใดมาเด้อไปเฝ้ามาก็ได้มาครับเพิ่นเปิด เสาร์อาทิตย์ครับสองมือ มันเป็นบ่อของหมู่บ้านครับ บ่อน้ำประปาเนาะ นี่ครับหัวประปาเพิ่นเอาน้ำจากนี้ไปใส่นะครับ เพิ่นก็เลยบ่ให้ลงแหครับเพิ่นให้ตกเอาครับ บ่ว่าจะเป็นหลิวหรือสายยาวนะครับผม
ลุงตุงนั่ง
หลิวหรือสายยาวก็ได้ มาเลยครับ คันละ20บาทครับ มีทุกปลาครับ ให้ชาวบ้านเอาปลาไป อยู่ไปกินนะครับเนาะ รับทุกอย่าง
หมานบ่หมานจังอัปเดตอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวคอยดูผลงานตอนนะครับอัปเดตตอนเย็นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อีสานบ้านจานซิตี้ครับสวัสดีครับผม